หลักการนี้มีสามข้อพระพุทธเจ้าท่านเริ่มข้อแรกเลยก็คือ ไม่ให้ทำบาปทั้งปวง บาปเนี่ยเมื่อทำแล้วมันเกิดความเศร้าหมอง เกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจ พระชาติศัตรูด้วยความไม่เชื่อคำยุยงของพระเทวทัต ฆ่าพ่อตัวเองฆ่าพระเจ้าพิมพิสารโดยจับไปขังคุกไว้ ทีนี้วันที่พระเจ้าพิมพิสารจะสิ้นพระชนเนี่ย พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยก็มีลูกพอดีลูกชายคลอดพอดีพอลูกชายคลอดปุ๊บก็รู้เลยว่าความรักของพ่อนั้นมันขนาดไหนก็มานึกเสียใจแล้วก็จะไปหาพ่อในคุกสรุปว่าพ่อตายแล้วพระเจ้าพิมพิสารสิ้นพระชนม์ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ทีนี้ ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เทศสั่งสอน พระพุทธเจ้าก็บอกว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่หลงไปฆ่าพระบิดาแล้วเนี่ยก็จะได้บรรลุเป็นอริยบุคคลอย่างน้อยก็เป็นโสดาบัน ถึงแม้จะทำอย่างไรก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นโสดาบันได้ชาตินี้เพราะว่าได้ฆ่า บุพการีก็คือฆ่าพ่อหรือฆ่าแม่ พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า สิ่งแรกที่ห้ามทำเลยก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวงนะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับบาปเนี่ยแต่ที่สรุปมาหลักๆก็คือ อกุศลกรรมบทสิบประการก็คือหนึ่งการไม่ ฆ่าผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นทำลายชีวิตผู้อื่น การไม่ ลักทรัพย์ ของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ให้ การ ไม่ประพฤติ ผิดในสามีภรรยาผู้อื่น อันนี้เรียกว่ากายกรรมสามจำง่ายๆวจีกรรมสี่คือการไม่พูด โกหกไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบอันนี้เรียกว่าวจีกรรมสี่ ส่วนมโนกรรมสามคือการไม่พยาบาทเบียดเบียนผู้อื่นไม่มีจิตคิดพยาบาทไม่มีจิต โลภอยากได้ของผู้อื่นแล้วก็ เห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม อันนี้เรียกว่ามโนกรรมสามจำไม่ง่ายครับเรียกเรียกว่า กุศลกรรมบทสิบประการ การไม่ทำบาปทั้งปวง สองการทำกุศลให้ถึงพร้อมนะครับ ก็คือการทำความดีต่างๆมีการ ให้ทานเป็นต้น มีการรักษาศีลเป็นต้นมีการเจริญภาวนาเป็นต้น อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับกุศลกรรม กุศลสุปธรรมทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็ข้อที่สามคือ สัจจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ขาวรอบ การไม่ยึดมั่นในคุณงามความดี ทำแล้วก็แล้ว ไม่ยึดมั่นในความชั่วอันนี้สิ่งที่เกิดกับเรานี่เป็นบาปเป็นกุศลแล้วก็รู้อยู่ที่ตัวเราว่าเราทำความดีเรามีความดีอยู่ในตัว ความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเรา ทั้งหมดนี้เป็น โอวาทปาติโมกข์ในวันที่ พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงเป็นหลักการในทางพระพุทธศาสนาแก่ พระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปในวันมาฆบูชาวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามสมัยเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน นี่ก็ ศึกษามาแล้วก็มา พูดคุยกับท่านทั้งหลาย เผื่อว่าบางท่านอาจจะหลงลืมบางท่านอาจจะ ยังไม่ค่อยแน่ใจหรือบางท่านอาจจะ ยังเข้าใจไม่ถ่องแท้ ก็เป็นเครื่องเตือนสติปัญญาท่านทั้งหลายในฐานะที่ เราท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธนะครับ ต้อง มีความสมัครสมานสามัคคีกันครับหมายถึงว่า พุทธบริษัทสี่ประกอบด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้น วันนี้การที่ท่านทั้งหลายได้ มาร่วมกันสามัคคีกันพระก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดีหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกท่าน ประธานท่านผู้ใหญ่ก็ดีที่มาร่วมกันวันนี้ก็ ขอขอบใจท่านทั้งหลายที่ได้เห็นถึงความสำคัญในทางพระพุทธศาสนานะครับ สิ่งนี้จะได้เป็นตัวอย่างแก่เยาวชน เป็นตัวอย่างแก่ประชาชนในหมู่บ้านนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนนั้นให้ความสำคัญ ต่อไปก็เขาก็จะได้มาร่วมพิธีกันมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ แก่วัดแก่ชุมชนแก่หมู่บ้านของเราท่านทั้งหลายนะครับ ลูกหลานจะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โดยมากเราอีกประมาณสักห้าสิบปี ร้อยปีก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆสักวันหนึ่งก็ยังดีครับเพราะฉะนั้น ต่อไปก็จะได้ เตรียมตัวนะครับ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้มาประจวบ
วันนี้มาประจวบ
วันมาฆปุรณมี
วันมาฆบูรณมี
เพ็ญเดือนสาม
เพ็ญเดือนสาม
พระจันทร์เพ็ญ
พระจันทร์เพ็ญ
ประกอบด้วยฤกษ์มาฆะ
ประกอบด้วยฤกษ์มาฆะ
ตรงกับวันที่
ตรงกับวันที่
พระตถาคต
พระตถาคต
อรหันต์
อรหันต์
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ทรงแสดง
ได้ทรงแสดง
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ในที่ประชุมสาวกสงฆ์
ในที่ประชุมสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยองค์สี่ประการ
พร้อมด้วยองค์สี่ประการ
ครั้งนั้น
ครั้งนั้น
พระภิกษุ
พระภิกษุ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์
ล้วนแต่พระขีณาสพ
ล้วนแต่พระขีณาสพ
อุปสมบทด้วย
อุปสมบทด้วย
เอหิภิกขุ
เอหิภิกขุ
อุปสัมปทา
อุปสัมปทา
ไม่มีผู้ใดเรียก
ไม่มีผู้ใดเรียก
มาประชุม
มาประชุม
ยังสำนัก
ยังสำนัก
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
ณเวฬุวนาราม
ณเวฬุวนาราม
เวลาตะวันบ่าย
เวลาตะวันบ่าย
ในวันมาฆบูรณมี
ในวันมาฆบูรณมี
แลสมเด็จ
และสมเด็จ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้ทรงธรรม
ได้ทรงธรรม
วิสุทธิอุโบสถ
วิสุทธิอุโบสถ
ทรงแสดง
ทรงแสดง
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ณที่ประชุมนั้น
ณที่ประชุมนั้น
การประชุมสาวกสงฆ์
การประชุมสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยองค์สี่
พร้อมด้วยองค์สี่
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แห่งเราทั้งหลายนี้
แห่งเราทั้งหลายนี้
ได้มีครั้งเดียวเท่านั้น
ได้มีครั้งเดียวเท่านั้น
พระภิกษุ
พระภิกษุ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์
ล้วนแต่พระขีณาสพ
ล้วนแต่พระขีณาสพ
บัดนี้เราทั้งหลาย
บัดนี้เราทั้งหลาย
มาประจวบ
มาประจวบ
มาฆบูรณมี
มาฆบูรณมี
นักขัตตสมัยนี้
นักขัตตสมัยนี้
ซึ่งคล้ายกับวัน
ซึ่งคล้ายกับวัน
จาตุรงคสันนิบาต
จาตุรงคสันนิบาต
มาระลึกถึง
มาระลึกถึง
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
จะเคารพบูชา
จะเคารพบูชา
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
และพระภิกษุ
และพระภิกษุ
หนึ่ง พันสองร้อยห้าสิบองค์นั้น
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์นั้น
ด้วยสักการะทั้งหลาย
ด้วยสักการะทั้งหลาย
มีเทียนธูป
มีเทียนธูป
และดอกไม้เป็นต้น
และดอกไม้เป็นต้น
เหล่านี้
เหล่านี้
ในพุทธสถานนี้
ในพุทธสถานนี้
ซึ่งเป็นพยาน
ซึ่งเป็นพยาน
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ขอเชิญพระผู้มีพระภาค
ขอเชิญพระผู้มีพระภาค
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
ยังเหลืออยู่แต่
ยังเหลืออยู่แต่
พระคุณทั้งหลาย
พระคุณทั้งหลาย
จงทรงรับ
จงทรงรับ
สักการะบรรณาการ
สักการะบรรณาการ
คนยากเหล่านี้
คนยากเหล่านี้
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ตังเวทิตาโพเวนโยหิติสวาคาโตภะคะวะ ธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวน หิติอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ วางวางเลยวางไล่ไปเลย
นู่นก็ได้นี่ก็ได้นู่นน่ะทางนู้นน่ะเยอะแยะไปทางนู้นวางเลย
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคา ไม่ต้องดับก็ได้นะครับตั้งไว้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องดับดับแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ายังไม่ดับก็เอาตั้งไว้ก่อนนะครับ